วันนี้กับทีมงานสอชนนซาวครับ พังไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนมาเนี่ย เอาสาวสาวสี่สาวสวยเซ็กซี่มา พรุ่งนี้กูจะมีแรงจัดรายการไหมวะเนี่ย เฮ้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  เชิบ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  เออพี่ครับ ถ่ายไปเมียจับได้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ ตัวใครตัวมันนะครับ อย่าลืมรถล่ะเวลาขึ้นห้อง วันนี้ขอบคุณบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านเลยนะครับขอบคุณบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านเลย วันนี้วันเสาร์ครับวันสบายสบาย น้องเมจ๋าบนรถเมเจเต็มที่มาแล้วอ๋อ วันนี้กับทีมงานคุณตี้สาวสวยนะครับ น้องจุ๋มน้องเมย์น้องเมียว อ้าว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 
เอาเอาให้นี่สักกะเซ็ตสักกะเจ็บ นักร้องไทยแล้วอยากจะ
เชิบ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 
ขอให้รวยยิบรวยยิบรวยเด็กมึงน่ะโคตรจะซิกยืนเต้นตูดบิดโคตรสลิด
อ้าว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 
ไม่มีเสียง
เอาวัยรุ่นด้านซ้ายว่าไงวัยรุ่นด้านซ้ายจะที่แล้ว
สับเหมือนบนเขียง
สุดยอด
แต่ไฟในตะเกียงก่อนขึ้นเตียง